เป็นวิวเดิมๆที่มองแล้วไม่เคยเบื่อ วิวเก่าซ้ำๆ ข้างนอกแดดแรงนะคะ แต่ว่าลมโชยเป็นวิวเก่าซ้ำๆ แต่ว่ามองแล้วรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายตา รู้สึกบ่เครียด รู้สึกว่า ความรู้สึกคือมันรู้สึกดีอะค่ะนี่ค่ะ ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบ เป็นวิวเก่าๆที่ชอบถ่าย แล้วเป็นวิวที่ที่ตรงนี้ที่เราชอบมองออกไป มันดูแล้วมันเกิดการจินตนาการเกิดภาพต่างๆนานา มันเป็นวิวที่แบบอยู่กับตัวเองมองออกไปแล้วมันรู้สึกสบายตาค่ะนี่ค่ะ เขาลูกนี้ประมาณเขาลูกนี้ประมาณระยะทางประมาณบ่ไกลค่ะ สามารถนั่งรถไปได้ประมาณ สี่ห้าโลนี่แหละแต่ว่ามองไปแล้วมันสบายตาที่มันเป็นภูเขาวุบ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 นะคะ หลายร้อยลูกนะคะ อยู่อยู่ด้วยกัน พอเข้าไปใกล้ๆแล้วมันเป็นภูเขาหลายล้อมลูกนะคะ ลมโชยๆ ถามว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเขาเรียกไง คือบรรยากาศที่อยู่กับตัวเองแล้วมันเป็นอะไรที่มีความสุข เวลามองออกไปแล้วมันมีความสุขค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ เป็นวิวเขา เป็นวิวที่เราเออเรามองเขาลูกนั้นแล้วมันจะเกิดจินตนาการ เวลาฝนตกมันสิมีหมอกค่ะอยู่ทางนั้นเวลาเข้าไปใกล้ก็สวยนะคะ เป็นภูเขาหลายๆร้อยลูกซับซ้อนซับซ้อนทับทับซ้อนกันเนี่ยค่ะ เป็นหินปูนหินแต่เลยก็เขาเรียกเป็นภูเขาหินปูนเหรอที่มีต้นไม้แล้วก็ผิวเขาหลายๆร้อยลูกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วิวนี้เราชอบที่สุดเราชอบมามองแล้วก็ชอบอยู่กับตัวเอง มันเป็นวิวที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ